ราคาน้ำมันวันนี้ความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ เพื่อนที่รัก วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่เปลี่ยนแปลงในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราในวันวันที่ผ่านมาแต่ข้อมูลนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านไปในหน้าสารภาพข่าวสาร ดังนั้นเราจึงมาพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาน้ำมันวันนี้ และวิธีการเติมน้ำมันที่เหมาะสมกับการใช้งานของเรา ราคาน้ำมันล่าสุด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด วันนี้เรามาดูราคาน้ำมันล่าสุดจาก สี่ ปั๊มน้ำมันที่มีชื่อเสียงในไทย คือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน หรืออ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด เชลล์ และบริษัท PT เอเนจี จำกัด มหาชน ซึ่งมีราคาน้ำมันที่แตกต่างกันไปตามชนิดของน้ำมันและปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันปตท.อเซา ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร ปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล S สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอส อี วี โอ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ปั๊มน้ำมันเชล เชลเซา เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร ปั๊มน้ำมัน PT ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แนะนำการเติมน้ำมัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันแบบนี้ก็ควรจะมีการตัดสินใจเติมน้ำมันอย่างถูกต้องตามประเภทรถของเรา ถ้าคุณมีรถยนต์ที่ใช้น้ำมันดีเซล คุณอาจจะเลือกเติมน้ำมันดีเซลที่มีราคาถูกกว่า แต่ถ้าคุณมีรถยนต์ที่ใช้แก๊สโซฮอล์ก็ควรเลือกเติมแก๊สโซฮอล์ที่เหมาะสมกับรถของคุณเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและปรับปรุงประสิทธิภาพของรถ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยเจอปัญหาในการเลือกเติมน้ำมันเหมาะสมกับรถของคุณหรือไม่ คุณมีเคล็ดลับในการเติมน้ำมันที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายหรือไม่ คุณคิดว่าราคาน้ำมันวันนี้เหมาะสมกับคุณหรือไม่ มีความสุขกับการเติมน้ำมันวันนี้ และอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการเลือกเติมน้ำมันเหมาะสมกับรถของคุณด้วยนะครับค่ะ